ວ່າແລ້ວເນາະ ຜູ້ງາມໆຂຶ້ນມາລວມຕົວກັນຢູ່ພີ້ເບິດ. ເຮົາບໍ່ງາມ ເຮົາກໍຕ້ອງໃສ່ແວ່ນຕາກັນ. ດູເປັນ
ກາບສະບາຍດີພີ່ໆເພື່ອນໆເບິດທຸກຄົນ ທາງ YouTube Channel ເອີຍອ້າຍນ້ອງ ໃຫ້ທາງຝັ່ງໄທ ແລະ ຝັ່ງລາວເນາະ. ກາບສະບາຍດີ ຍິນດີຕ້ອນຮັບເຂົ້າສູ່ຊ່ອງ Channel ບ່າວโอสถເນາະ. ມື້ນີ້ບ່າວโอสถກະຈະພາພີ່ໆເພື່ອນໆທຸกคนມາຂີ່ມໍເຕີໄຊນະທຸກຄົນ. ມື້ນີ້ຖືເປັນໂອກາດດີ ຈະໄດ້ພາພີ່ໆເພື່ອນໆທຸກຄົນຂີ່ມໍເຕີໄຊເລາະເບິ່ງຊົນນະບົດເນາະ, ຊົນນະບົດເມືອງລາວເຮົາເອງ. ພິກັດກໍຢູ່ທີ່ເມືອງປາກລາຍ ແຂວງໄຊຍະບູລີ ບ້ານເມືອງວາເນາະ, ບ້ານເມືອງວາ ແລ້ວກໍບ້ານນາໃໝ່ເນາະທຸກຄົນ. ອັນນີ້ບ່າວໂອກຳລັງຂີ່ລົດກັບຈາກບ້ານນາໃໝ່ເນາະທຸກຄົນເນາະ ໄປເມືອງວານະຮະ. ເພາະວ່າບ່າວໂອຂີ່ມາແລ້ວ ບັດນີ້ບ່າວໂອກໍຈະຂີ່ກັບເນາະ. ຖ່າຍຕອນກັບຕອນມາຫັ້ນ ถ่ายวิดีโอไม่ได้เลย ลืมกดเลย ຖ່າຍວິດີໂອຕອນກັບນີ້. ລະຫວ່າງທາງກໍຈະມີປ້າຍບ້ານນາໃໝ່ນະ, ລະຫວ່າງທາງກໍຈະມີທົ່ງນາ ພູເຂົາລ້ອມຮອບໄປດ້ວຍທຳມະຊາດເນາະທຸກຄົນເນາະ. ມື້ນີ້ຈະຂໍອະນຸຍາດພູດເປັນພາສາລາວ ແລ້ວກໍເວົ້າເປັນພາສາໄທນຳເນາະທຸກຄົນເນາະ. ถ้าพูดผิดพลาดประการใดก็ขอโทษขออภัยมา ณ ที่นี้ด้วย วันนี้ก็จะพาพี่ๆเพื่อนๆมาดูว่าชนบทเมืองลาวเป็นอย่างไรนี่ฮะทุกคน ก็ขรุขระ มีบ่อ มีขุม มีรูนะฮะทุกคน ก็ยังไม่ได้ปูยางมะตอยนะฮะทุกคน ก็เป็นดินแดงอยู่เด้อ มองไปรอบๆก็จะมีทุ่งนาเนาะ มีทุ่งนาเนาะ มีแมงผีเสื้อสีขาว มีไฟฟ้าถึงแล้วนะฮะทุกคน ก็มีโรงสีข้าวนะฮะ อยู่ตรงนี้ก็มีโรงสีข้าวนะฮะทุกคน นะฮะทุกคน อันนี้ก็จะ โอ้โห สวยมากเลยทุกคน แต่เสียดายกล้องเราสั่นๆนะทุกคน เพราะว่าถนนหนทางนะฮะทุกคน ดูสิ ถนนหนทาง ไปได้แต่ข้างเดียวนะ ข้างเดียวไม่มีรถเที่ยว ก็จะเป็นขุมนะฮะ เป็นบ่อ เป็นขุมเป็นบ่อนะฮะทุกคน เราอย่าไปโฟกัสที่ถนนเลยนะฮะทุกคน เราโฟกัสที่ท้องฟ้าและทุ่งนาดีกว่าเนาะ หมู่บ้านก็จะสวยนะ ติดทุ่งนาเลย บรรยากาศก็เย็นสบายนะฮะทุกคน แต่ตอนที่บ่าวโอไปก็จะเป็นช่วงที่ว่าแดดร้อนนิดนึงนะฮะทุกคน วันนี้ไม่ได้สปอยหนังนะฮะทุกคน เป็นคลิปวิดีโอที่บ่าวโอขี่มอเตอร์ไซค์ เป็นคลิปจริง ชีวิตจริง ขี่มอเตอร์ไซค์จริงนะฮะทุกคน จะพาเพื่อนๆขี่ชมหมู่บ้านนะฮะทุกคน ถ้า ชอบคลิปนี้พี่ๆเพื่อนๆก็อย่าลืมสนับสนุนบ่าวโอในการกดติดตาม กด Subscribe ทุกคน แล้วก็กดไลค์ กดหัวใจมารัวๆ นะฮะทุกคน กดมาไลค์เนี่ย กดมาแล้วรัวๆ งงเลย <laughs> โอเค คอมเมนต์นั่นแหละทุกคน กดใจมา กดหัวใจ เมื่อกี้เห็นเพื่อนๆอยู่นะ นั่งอยู่ริมถนน เด็กๆ นักเรียนนะฮะทุกคน อันนี้ก็จะเป็นรถบรรทุกนะฮะ อยู่ประเทศลาวก็ที่อยู่อาศัยก็คล้ายๆเมืองไทยนะทุกคน เพียงแต่ถนนเมืองไทยจะสวยกว่าเนาะ แต่ไม่เป็นไร เราก็มองอย่างอื่นนะ ก็เราก็มองอยู่ที่ธรรมชาติเนาะ ธรรมชาติเมืองลาวเยอะมากนะฮะ ถนนหนทางก็เป็นแบบธรรมชาติอยู่นะทุกคน ดูสิ ตรงนี้เป็นนาข้าว นาข้าวริมถนนเลย อู้ ว้าว ยินดีต้อนรับทุกคนเนาะ มาดูกันนะ ดูสิ ดูแต่บ้านแต่ละหลังก็หรูหรานะ ปลูกอย่างหรูหรา แต่เสียดายขี้ฝุ่นไงใส่ ดำไปหมดเลย อยากให้ถนนเมืองลาวสวยขึ้นกว่าเดิม เดี๋ยวแป๊บหนึ่งเขาก็พัฒนามาเนาะทุกคนเนาะ ดูสิ โอ้ย ชมธรรมชาติ แต่เสียดายกล้องเราทำไมมันสั่น ขี่รถนี่ คนขี่ก็เมารถนะ คนขี่ไม่เมารถ แต่คนดูนี่เมานะฮะทุกคน เมากล้อง ทำไมมันสั่นอะไรขนาดนี้ เราอย่าไปโฟกัสที่กล้องสั่นเลย เราโฟกัสที่คนพูดดีกว่านะทุกคนเนาะ ว่ามีสาระหรือเปล่า ถ้าไม่มีสาระก็คอมเมนต์พูดคุยกันได้นะครับ แล้วก็อย่าไปโฟกัสที่วันเดือนปีนะครับทุกคน วันเดือนปีนี้กล้อง GoPro มันไม่อัปเดตให้เรา ก็เพราะว่าเราไม่อัปเดตนะ อันนี้ก็เวลาก็ไม่ตรงนะฮะทุกคน เวลาก็ผิดเพี้ยนนะฮะทุกคน นี่บรรยากาศก็จะประมาณนี้นะทุกคน ดูสิ ขี่รถไปรับชมวิวไปเนาะทุกคนเนาะ ดูสิ บรรยากาศในนี้ก็จะเป็นนาใหม่นะทุกคน บ้านนาใหม่ ถ้าใครอยู่บ้านนาใหม่ ก็ช่วยยกมือขึ้นหน่อยนะครับ เย้ ຂ້ອຍເດີ ຂ້ອຍຢູ່ບ້ານນາໃໝ່ເດີทุกคน ผมอยู่บ้านนาใหม่ครับนะ เมืองปากลาย แขวงไชยบุรีนะฮะทุกคน ใกล้ๆกับเมืองไทยนะฮะ ถ้าไปเมืองหงส์ก็จะมีชายแดนอยู่กับเมืองหงส์นะฮะ ไปเมืองแก่นท้าวก็จะมีด่านชายแดนท่าลี่นะฮะทุกคน ตอนนี้ก็เราก็ยังไปไม่ได้ เพราะว่าโควิด-19 ไปไหนอะ ไปเมืองไทยไง ไปทำงานนะฮะ ข้ามไปเที่ยว ไปช้อปปิ้งอะไรก็ยังไปไม่ได้ มีแต่รถสินค้าบรรทุกสินค้าถึงข้ามมาได้ นี่นะฮะทุกคน นี่เราก็มาถึงถนนลาดยางแล้วนะทุกคน ลาดยางมะตอย ตอนนี้เป็นยางมะตอยนะ ถ้าเป็นในเมืองเขาก็จะเทปูนเลยนะทุกคน งึดอยู่นะ เทปูน งบประมาณเยอะมาก ทำไมต้องมาเทยางมะตอยอยู่บ้านนอกด้วย เดี๋ยวโอจะพาทุกคนเข้าไปบ้านของพี่ชายนะฮะ อยู่ชนบทนี่แหละ บ้าน อันนี้เป็นบ้านเมืองวาแล้วนะฮะทุกคน เป็นบ้านเมืองวา เมืองปะไล แขวงไชยบุรี บ่าวโอก็จะพาพี่ๆ เพื่อนๆ ขี่เข้าไปดูในบ้านนะ นี่ในบ้านเขากำลังพัฒนานะ ก็หมู่บ้านนี้หมู่บ้านใหญ่นะฮะทุกคน ดูสิ ข้างทางระหว่างทางก็สวยมากนะทุกคน เป็นแบบชนบทอยู่เลย แต่ก็ยังสวยนะ แอบแฝงไปด้วยธรรมชาติ ดูสิ เหลียวไปทางไหนก็มีแต่ธรรมชาติ มีต้นมะพร้าว มี อ๋อ เขียวขจีไปหมดเลยเนาะทุกคนเนาะ นอกถนนก็ยังเป็นแบบดินแดงอยู่ฮะทุกคน โอ้โห อัศจรรย์นะ เป็นดินแดงอยู่ อันนี้ชมบ้านเรานะทุกคน พาทุกคนมาดูนะว่าอยู่ประเทศลาวเป็นอย่างไร อันนี้ชนบทเมืองลาวนะทุกคน ถ้าฟังไม่ทันก็บอกบ่าวโอว่าฟัง ให้พูดช้าๆ หน่อยก็ได้นะทุกคน เพราะบ่าวโอกำลังหัดพูดนะทุกคน หัดพูดเด้ ก็ถ้าใครดูมาถึงตอนนี้ ตอนนี้บ่าวโอกำลังจะพาพี่ๆ เพื่อนๆ ทุกคนไปดูบ้านของพี่ชายนะฮะ <laughs> พี่ชายอยู่ฝั่งลาวนี่แหละ อยู่บ้านนี่แหละทุกคน อยู่บ้านเมืองวานี่แหละ พี่ชายเขามาเอาเมียหรือว่ามาเอาภรรยาอยู่บ้านนี้นะฮะทุกคน นี่นะฮะ มีเด็กๆ ด้วย ระหว่างทางก็มีเล้าข้าว มีบ้านเฮือนเนาะ ส่วนมากคนไทย คนลาวก็จะไปทำงานอยู่เมืองไทย แล้วก็เอาเงินมาสร้าง นี่ฮะทุกคน เจอแล้วบ้านพี่ชายของบ่าวโอ พี่ชายกับบ่าวโอก็ไปหาเงินอยู่เมืองไทย ตอนนี้ก็ยังไม่กลับมานะทุกคนนะ นี่ อันนี้ก็จะเป็นเป็ดของ อันนี้เป็นเป็ดของแม่ดองเนาะ ประมาณสองสามโตนะ เต็มโลกเลยทุกคน มีสวนผัก อันนี้เป็นเฮือนเก่านะทุกคน มีเฮือนเก่า มีมอเตอร์ไซค์ของบ่าวโอ มองไปรอบๆ ก็จะมีธรรมชาตินะฮะทุกคน โอ้ย นี่เป็นเฮือนเก่านะ เป็นไม้หมดเลยนะฮะทุกคน เป็นไม้หมดเลย ดูสิ ก็จะมีสังกะสีนะฮะ นี่ อันนี้ก็จะเป็นรอบๆ บ้านนะฮะ บ่าวโอก็จะพาเดินรอบๆ บ้านนะ แล้วก็จะพาเพื่อนๆ พี่เพื่อนๆ ไปสะพานนะทุกคน ตอนนี้ยังไม่ถึงตอนสะพานนะ ก็จะพาไปสะพาน อันนี้ก็จะเป็นรอบๆ บ้านนะฮะทุกคน ก็เขียวขจีไปด้วยหญ้าที่ว่าขึ้นแบบไม่ถางหญ้านะฮะ ทุกคน รกท่วมหัวเลย ตอนนี้บ่าวโอก็จะกลับไป ไม่มีคนอยู่นะฮะ มีแต่เด็กๆ มีแต่หลานๆ นะอยู่บ้าน ไปดีกว่า นี่ตรงนี้ก็จะเป็นในบ้านนะทุกคน แล้วก็จะถึงวัดแล้ว แป๊บเดียวก็จะถึงวัดแล้ว อันนี้ก็สี่แยกไฟแดงในบ้าน ไม่มีไฟแดงนะทุกคน เด็กวิ่งมาก็อาจจะชนได้นะฮะ ระวังเอา <laughs> นี่ฮะทุกคน ก็จะถึงทางยางแล้ว อันนี้ฮะทุกคน อันนี้เส้นทางไปเมืองหงส์นะครับทุกคน ผู้ใดอยู่บ้านโพน หรือว่าบ้านนาไม้ บ้านนาไม้ บ้าน นี่นะฮะทุกคน อันข้างๆ ก็จะเป็นวัดเนาะทุกคนเนาะ วันนี้บ่าวโอก็จะพาทุกคนไปวัดนั่นเองนะฮะทุกคน ไปวัด เดี๋ยววันนี้ก็จะมีสาวๆ อยู่ในคลิปด้วยนะครับทุกคน สาวลาวเล่นไพ่นะฮะทุกคน ขอเชิญรับชมและรับฟังกันได้เลยนะฮะ เดี๋ยวจะพาขี่ไปตรงนี้ก่อนเลยทุกคน ขี่ข้ามสะพาน มีการหลีกกันพร้อมด้วยทุกคน ถ้าไม่หลีกก็ตำตายตกน้ำคอหักเลยทุกคน นี่ฮะทุกคน ก็จะสะพานสวยมากนะทุกคน สามารถมาถ่ายรูปแล้วก็มาชมวิวกันได้นะทุกคนเนาะ เอาแล้วไปอีสานแล้ว บัดนี้เว้าเป็นอีสาน <laughs> ตายแล้วทุกคน ให้ตายสิทุกคน นี่สวยมาก ดูจะมีคนยายเดินข้ามสะพานโดยไม่กลัวเลยนะคุณยาย ทุกคนแป๊บหนึ่ง นี่มีนักเด็กนักเรียนรอข้ามสะพาน มีพี่ๆ เพื่อนๆ ด้วยนะ ອ້າວ ຂຶ້ນໄປຢູ່ຫຍັງເທິງພຸ້ນ ອັນນີ້ແມ່ນບ້ານເຈົ້າເນີ <laughs> มาดูนักเรียนเลิกโรงเรียน โอ้โห นักเรียนกำลังเลิกโรงเรียนนะทุกคน ดูสิ มีผู้หญิงนักเรียนน่ารัก
ລົດມາເລີຍ ຂຶ້ນບໍ່? ເຮົາຊິກວນເດັກນ້ອຍທຸກຄົນ ເຂົາໜ້າຈະບໍ່ວ່າໃຫ້ເຮົາດອກມັ້ງເນາະ. ໄປຫຍັງມາວະ? <laughs> ຂ້າງຫຼັງລົດທຸກຄົນ ເຂົາແລ່ນນະຄະ ແລ່ນນະຄະ ກົວອະໄລເນຍ. ໄປຫຍັງມາ? ໂຮງຮຽນມາ?
ทุกคน เมื่อกี้นี้ผมเจอนักเรียนด้วย น่ารัก กำลังเลิกโรงเรียน ไงทุกคน เราเจออะไร ดูสิ เขาเล่นไพ่กันแน่ ลงไปดูเนาะ เขาจะเล่นอะไรกัน โค้งกลับ กรี๊ดกันสนั่นเลย
ຫຍັງກັນ? ຂີ່ລົດເດີ ຂວານະ. ຣີວິວເທື່ອເດີ ຣີວິວ ເຮັດຫຍັງກັນນະ? ເອົ້າ ຣີວິວແລ້ວຄືບໍ່ເວົ້າຫຍັງວະ? ເຮັດຫຍັງກັນ? ເດີນນະ ໄດ້ບໍ່? ນັ່ງນຳເດີ. ວ່າໄງລູກ? ໄປຈອດລົດທາງໃດເດີນະ? ວ່າແລ້ວເນາະ ຜູ້ງາມໆຂຶ້ນມາລວມໂຕກັນຢູ່ພີ້ເບິດ. ເຮົາບໍ່ງາມ ເຮົາກໍຕ້ອງໃສ່ແວ່ນຕາຈ້ະ. ດູແວ່ນຕາ.
ເຄີຍມີຕຳຫຼວດມາຈັກເທື່ອບໍ່? ເອີ ບໍ່ມີຈັກເທື່ອ. ໄດ້ບໍ່?
ບໍ່ໄດ້.
ບໍ່ເຫຼືອ ເອີ ເງິນນະ.
ຕຳຫຼວດມາກັບບ້ານຫຍັງເຈົ້າ.
ໄປແລ້ວ ໄປແລ້ວ ຂอบໃຈເດີ. ບໍ່ກ້າລົບກວນດົນແລ້ວກໍ
ເອົາເນາະທຸກຄົນ ເມື່ອກີ້ນີ້ບ່າວໂອກໍໄດ້ພາທຸกคนໄປເບິ່ງສາວລາວເນາະ ສາວລາວຜູ້ງາມຫຼິ້ນໄພ້ກັນເນາະທຸกคนเนาะ. ຊ່ວງນີ້ກໍເປັນຊ່ວງວ່າງ ຍັງບໍ່ເປີດເທີມເທື່ອ ຫາຈະເປີດເທີມວັນນີ້ເດ້ທຸกคนเนาะ ຫາຈະເປີດເທີມ ແຕ່ກໍໄປແບບໄປຈັດໂຕະຈັດຕັ່ງເນາະທຸกคน. ອັນນີ້ກໍຈະເປັນນອກບ້ານ ມີສາປາເນາະທຸกคน. ຈະພາທຸกคนขี่ລົດໄປນີ້ແຫຼະ <laughs> ຂີ່ລົດຂຶ້ນພູຂຶ້ນຜາເນາະທຸกคน. ໂດຍ ກະຕອນນີ້ ຊ່ວງນີ້ກໍເປັນຊ່ວງທີ່ວ່າຝົນຕົກແດ່ເນາະ ຫົນທາງກໍຈະຍາກ ຖ້າເປັນຫົນທາງຂີ້ຕົມເນາະທຸกคนเนาะ. ໂດຍ ຄັນເປັນຫົນທາງຢາງກໍຄືວ່າດີເນາະ ອັນນີ້ບ້ານເຮົາກໍຍັງບໍ່ມີທາງຢາງເທື່ອ. ຕອນນີ້ບ່າວໂອກໍພາທຸกคนขี่ລົດເລາະມາທາງຫຼັງໂຮງຮຽນເນາະ ໂຮງຮຽນປະຖົມຂອງບ້ານເມືອງວານະທຸกคน. ดูสิ ธรรมชาติก็จะงามนะ เขียวชอุ่มไปหมดเลย มาทางตรงนี้ก็จะเปลี่ยวแด่นะ ถ้ามาเมื่อคืน แต่ว่าไฮไลท์มันก็คือจะพาทุกคนมาเบิ่งธรรมชาตินะทุกคน นี่ ขี่มาตรงนี้นะ ขี่ไปเรื่อยๆ แป๊บเดียว แป๊บเดียว เฮาจะมีไฮไลท์นั่นก็คือภู เดี๋ยว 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 ภู ทุกคน นี่ทุกคน ภู ว้าว ยกมือหน่อยทุกคน อู้ งาม งามทุกคน หลัง มีธรรมชาติ มีบ้าน มีเฮือนเนาะทุกคนเนาะ โดย มีภูเขา โอ้ย ภูเขาล้อมรอบเลย โอ้ย เหมือนเชียงใหม่เลยเนาะทุกคนเนาะ โดย นี่ ตอนนี้บ่าวโอก็ดีใจนะทุกคนมาชม มาคอมเมนต์กัน ขอบคุณทุกคนที่มาเบิ่งกันเด้อ ถ้าชอบคลิปนี้ จบคลิปแล้วนะทุกคน ถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ ซับสไครบ์ และคอมเมนต์มานะทุกคนว่าเป็นอย่างไร เดี๋ยวเจอกันใหม่ในคลิปต่อไปนะทุกคน บ๊ายบาย คิดถึงทุกคนนะ อยากไปเมืองไทยแล้ว